เหมือนต้าวหยองละตดใส่คน
กดไม่เป็น
เศร้าแน่ทั้งตดทั้งเอี่ยม
บอกพี่โน้ตส่งให้แม่สองหลอด กดที่พี่โน้ตแล้ว
แม่แม่ต้องกดตะกร้าเพราะว่าไม่งั้นมันจะแพงค่ะแม่ต้องกดตะกร้าเอา แม่ต้องกดตะกร้าลูกจะได้แบบมีสะสมของในตะกร้าด้วยคนจะคิดได้รู้ว่าขายได้ <laughs> แม่แม่ต้องกดฝั่งน้องเลยค่ะเพราะว่าน้องจะได้ค่าคอม สรุปพี่นุชคือคือบนเหลือกำไรอยู่แล้วนะ
ยาสีฟันเหลือสิบเอ็ดออเดอร์ครับตะกร้าสองหลอดทุกคนช่วยกดให้หน่อยนะครับ
ทุกคนค่ะไม่แล้วพี่พี่พี่ก็สามารถกดของน้องได้นะเอ้ยหมายถึงว่าอันนี้ของน้องได้นะเพิ่มเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันเพิ่มได้นะ
แม่กดนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวนะมันจะมี มันเป็นออเดอร์อ่าสองเหรอ
ใช่
อุ้ยทุกคนตอนนี้มันมีอ่ามีส่วนลดด้วยของน้องอ่ะ มันมีส่วนลดด้วยนะคะทุกคน ใช่ล่ะ ใช่ใช่ต้าวหยอง ของต้าวหยองมีส่วนลดด้วยตอนนี้เป็นสองหลอดเท่าไหร่นะคะ
โอเคก็จะออกไป
พี่นุชอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ปทุมนะคะ โอ้ยอดฝั่งโน้นขึ้นแล้วว่าจะสองหมื่นสามแล้วค่ะ บ่บ่ได้เบิ่งยอดไปเบิ่งยอดน้อง ยอดเจ้าของบ่มี ยอดตัวเองศูนย์น่ะคิดดูดิเต้าพี่ยอดพี่ศูนย์น่ะ
ยกยกว่าผิดด้วย
เพิ่มเหรอตลาดสินค้าเหรอ เพิ่มสินค้าเนี่ย ยาสีฟันต้าวหยองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยาสีฟันต้าวหยองอยู่ใส่ละ ยาสีฟัน ยาสีฟันต้าวหยองเออมันขึ้นขึ้นท็อปเลยนะเพราะว่า นี่ไงเพิ่ม โอเค พี่เพิ่มของน้องแล้ว อ่า อุ๊ยเหลือสิบแล้วน้องในสต็อกหนูอ่ะ
ใช่ ที่ที่พี่นุชไม่เห็นไงมันเพราะว่าตะกร้าสามหลอดหมด
ไม่ก็ ก็เมื่อวานพี่ก็ซื้อไงพี่เมื่อวานคุณนุชก็ซื้อของคุณเต้าค่ะสามหลอดค่ะเซตสามหลอดค่ะ ดิฉันซื้อค่ะ
ก็ไปกดตะกร้าพี่นุชกันครับตะกร้าพี่นุชตะกร้าที่ตะกร้าที่หนึ่งนะครับแต่ผมปักหมุดไว้ให้
ป้าของต้าวหยองน้องอันสิบหลอดหนูนะโอ้ยอันสิบเอ้ยสองสองหลอดหนูอ่ะตอนตอนนี้เหลือสิบแล้วอ่ะ
สี่ร้อยหกสิบห้าคนคนละหนึ่งออเดอร์คือหมดแล้วตะกร้าโอ้
อุ้ยพี่ต่ายพี่ต่ายพี่ต่ายบินผ่านเราเหรอเนี่ยพี่ต่ายเหรอพี่ต่ายเอาอะไร
พี่ต่ายเข้ามาดูเหรอ
ไม่พี่ต่ายพี่ต่ายเหมือนบินผ่าน
เริ่มมาเจอแล้วก็เลื่อนไป
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อพี่ต่ายแบบเข้ามานี่กรี๊ดเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้น่าจะได้เป็นลูกค้าพี่ต่ายแล้วนะ ตอนนี้น่าจะได้เป็นลูกค้าพี่ต่ายแล้วเพราะว่าหัวงอก <laughs> พี่ต่ายขายยาย้อมผมปิดผมขาว
เหลือเก้าออเดอร์ครับเหลือเก้าออเดอร์มันจะหมดแล้วจะหมดสต็อกแล้วหมดปุ๊บเอาตะกร้าพี่นุชของปั๊บเลยนะครับ
อุ้ย อุ้ยน้อง เลิศ พี่ต่ายเล่นดีมากจะร้องไห้ตามใช่ ของพี่นุชสินค้าเหลือยี่สิบเก้าไม่ใช่ยี่สิบเก้าทุกคนเหลือเจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่ยี่สิบเก้าเอ้ยมันเหลือยี่สิบเก้าไม่ใช่มันขึ้นว่าขายได้ยี่สิบเก้า
ใช่แต่ว่ามันเหลือเจ็ดสิบเอ็ด
มันเหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดค่ะทุกคน
ไม่ว่ากัน
มันเหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ว่ากันครับอีก
มันเบิดก่อน ว่าก็คือรถเข้ารถก็คือรถนะที่กินนี้อย่างนี้
ว่านไปสร้างเจ้าหอนมาเราให้ไอเจมเม็ดอยู่แบบนึง
มันขึ้นว่าอะไรอ่ะไลฟ์ครบสามชั่วโมงคืออะไรอ่ะถ้าถ้าเราไลฟ์ครบสามชั่วโมงมันจะได้อะไรอ่ะ งั้นหนูไปนอนก่อนนะคะฝันดีนะคะ
เปิดไหมเนี่ย ที่ใส่ส่วนลดนี่
จะกดตะกร้า <laughs> แรงมาก
ยืมก่อน
ล่าสุดพี่น้องอันเอื้อยกับน้องซื้อของกันเองตอนนี้ว่ามีใครกดตะกร้า
ฮะ
ข้าวทิพย์อายุเท่าไหร่คะพี่ข้าวทิพย์อายุเท่าพี่นุชค่ะอายุสามสิบหกนะคะ
ฮะ
ข้าวทิพย์อายุเท่าพี่นุชค่ะอายุสามสิบหก อุ๊ยอุ๊ยบ้านนั้นพี่ว่ามันใกล้หมดแล้วแน่เลยน้อง เหลืออีกกี่ออเดอร์เท่าหยอง
เอาคือเปลือกแห้ง
สวัสดีนะคะฝั่งนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะทักทายแม่แม่บ้านน้องด้วยนะคะ
พี่นุช แปดสิบสองออเดอร์แล้วจะถึงหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยบ้านอ่ะ
อุ๊ยแรงมากพี่อ้อมือหงิกมิน่าหน่ะไม่เข้ามาตอนนี้แพ็คของอยู่
ไปหอด
เออเออดูดูดูหน้าเด็กมันดีใจอ่ะทุกคนตอนเนี้ยดูหน้าเด็กมันดีใจอ่ะตื่นเต้นเลย
โอ้ยพี่นุชจากจากเจ็ดสิบสี่ของพี่นุชเหลือหกสิบเก้าแล้ว
อุ๊ยจริงเหรอ
ของผมเหลืออีกห้าออเดอร์หมดแล้วตะกร้านี้
อุ๊ยจริงเหรอของพี่แบบแม่ก็ซื้อด้วยเหรอ
มันแพงไงใครจะซื้อพี่นุช
แพงอย่างใส่ได้เป็นเดือนคือกันค่ะ
คนเล่นคนเล่น
หนูเข้าไลฟ์พี่ได้จากคลิปพี่เข้าทิปกินเห็ด ไม่พอดีอันเอื้อยน่าจะอันขึ้นไล่ขายของเด้อพี่น้อง เอื้อยน่าจะขึ้นไลฟ์ขายของเอ้ยเราก็เมอลั่นตื่นเต้นไปกดเชิญเอื้อย พี่นุชกินข้าวยัง เอ่อกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะแต่ข้าวเย็นยังไม่ได้กินนะคะยังยังไม่หิว เพิ่นเรียกหาอยู่ว่าสั้น มันไม่ขึ้นแล้วว่าดีบอกบอกพี่ต่ายหน่อยบอกว่าขึ้นสามจอเลยไหมสามบ้าน อ๋อพี่ต่ายบอกรับไม่ทัน ต้าวหยองมาเร็ว เอ้ยเดี๋ยวเชิญยังไงนะเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง มันเถอะเชิญยังไงอ่ะ ก็ก็เมื่อกี้มัน ขึ้นมาจึ๊บ จึ๊บ มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ มันไม่เห็นพี่ต่ายอ่ะ มันไม่เห็นนะคะทุกคน มันไม่เห็น หรือว่าอันนี้มันขึ้นได้แค่สองจอหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้มันขึ้นได้สองจอหรือเปล่าคะมันเลยมันเลยแบบไม่ไอ้นี้อ่ะอหย่างเนาะ คอยไปกดอหย่างนี่ ทุกคนมันเหมือนมันขึ้นได้แค่สองอันน่ะ เอ้ยเหมือนมัน เหมือนมันขึ้นได้แค่สองอ่ะทำไงอ่ะ อุ๊ยสวัสดีนะคะใครกำลังกดดูของน้องอุดหนุนน้องด้วยนะคะ คุณยุคนเดชของคุณขายได้กี่แล้วเนี่ยกำลังตื่นเต้นด้วยนะเนี่ย
ของผมเหลืออีกสี่ออเดอร์จะหมดแล้ว
จริงเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ตะกร้า ไม่เอาขึ้นหัว เมื่อวานนี้
อัพหัวเราะพี่เหรอ
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเอาเนี่ย <laughs> เมื่อเมื่อวานนี้
หืม <laughs> ภาษาอะไรลูก
เมื่อวานนี้ไงแต่ผมพี่พี่ออตั้งสต็อกสามร้อยไว้หนึ่งร้อย พอมาวันนี้หมดแล้ว
อือหือ
พรุ่งนี้เพิ่มใหม่
พี่ว่ามันหมดพี่ว่ามันหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้สามหลอดน่ะ
ต้องรถ
จริง
รถดับเครื่องเดียว
หมดวันนี้
รถดับเครื่องอยู่
ได้สี่จอพิมพ์ชื่อหาเอาว่าสั่นเฮงไหนนอ
นี่ก็ยกออกไปเลย
มันมันจะพิมพ์ยังไงคะทุกคนคือหนูทำไม่เป็นอ่ะ
จะปวดเสื้อ
เฮงไหนวะล่ะ
ปวดเสื้อเลย
ไม่ถ้าอันนี้มันเป็น พี เค อะค่ะทุกคน ถ้าไม่มี
เติมเงิน
เติมเงินแล้วก็มันจะเขียนว่าโทมันนี่
เติมเงิน ตู้มันนี่บ่ลูก
นี่
มันให้แต่หนูทำเชิญด่วนนะทุกคน
มันมีแต่รอบส
มันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ
ทุกคนจะทะลุสามหมื่นแล้วทุกคนด้วยกันครับจะทะลุสามหมื่นแล้ว
อุ๊ยอะไรอะ ต้าวหยองเมื่อกี้พี่เพิ่งเห็นสองหมื่นหนึ่งพันเอง เออตอนพี่เข้ามาน่ะ
แม่แม่
สงสาร
ได้แม่กดกดช่วยพี่นุชไงก็เลยขึ้นมา
เย้ ป้าดคุณยูคุณเดช
ทุกคนเลยอีกสี่ออเดอร์ขอร้องร้องครับศูนย์เก้าศูนย์
ป้า ดน้องทรายข่อยไว้เมื่อกี้มันสิบกว่าแล้วสิบกว่าออเดอร์เลยนะ
สองสองสี่สี่สี่ สองเจ็ดสี่เจ็ด
แล้วคิดดู
ร้อยหนึ่ง
สงสารข้าวทิพย์โดนพี่เบิ้ลตดใส่เออตาลีตนนี่ดีต้องที่จริงต้องสงสารทุกคนค่ะทุกคน นี่ไงแขกรับเชิญหลายคนเหรอ แล้วก็พิมพ์เหรอคะ
Thank you
มันไม่ขึ้นนะดิแป๊บหนึ่งนะ ทำไม่เป็น เฮ็ดไม่เป็นพี่น้องเอาเหมือนหลัง
เดี๋ยวโปรโมทอันนี้ก่อนมันขึ้นมาให้ผมโปรโมทคูปอง ต้อง
คืออะไรคะ
มันให้ให้ผมโปรโปรโมทอ่ะมันขึ้นมาแล้วมันลดให้ผมสี่สิบเปอร์เซ็นจากสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดตอนนี้เหลือเก้าเก้าสิบแปดบาท แบบว่าเพิ่มเพิ่มคนดูในไลฟ์อะไรอย่างนี้
อ่า
เพื่อการซื้อสินค้ามากขึ้นเลยเสียแต่ว่ามันพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว TikTok รักเรา
ค้างจริง ค้างจริงเนี่ยตอนเนี้ย เออ อุ้ยไหนตะกร้าคุณนุชขายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พูดบอกอ่ะ
แต่มันไม่ขึ้นว่าของพี่ขายได้เท่าไหร่วะ มันดูมันมันขึ้นในตะกร้าน้องเหรอ
พี่โนตปัด ปัดขวาให้มันเป็น สมมติปัดปัดหน้าจอไปขวาไปซ้าย
ไปซ้ายเหรอ ไหนอะ
ข้างล่างเห็นไหม
ข้างล่างได้นะศูนย์
วันนี้กองฝากซื้อเจลของพี่นุชให้พี่เจมส์สองหลอดแต่แม่ต้องใส่ที่อยู่ยังไงต้องใส่ที่อยู่
เต้า
พี่เจมส์ครับใส่ที่อยู่พี่เจมส์ไม่ไม่ก็ใส่ที่อยู่ผมก็ได้ให้ส่งมาสวัสดี
ทุกคน นุชเชิญนุชเชิญพี่ต่ายไม่ได้พี่ต่ายแบบถามหาเราอะแต่เราเชิญพี่ต่ายไม่เป็นอะหนูเชิญพี่ต่ายให้พี่หน่อย
ผมไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำเป็นไหมอะ
ผมใช้ ใช้โค้ดอันนี้ก่อน
แล้วมีแต่คนพี่ก็โล โลเทคมากเลยอะ